สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขายกาสายศรีอยู่ป.2/3 ห้องคุณครูนิตยาค่ะ ต้นหอม ต้นหางนกยูง ต้นหูกวาง ต้มยำ ต่อไป ต่อมา ต้องการ ตอบแทน ตั้งใจ ตั้งแต่ ตัดสิน ตัวต่อ ตัวเมีย ตัวเอง ตาแดง ตาบอด ตามใจ ตื่นนอน ตู้กับข้าว ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า เตาไฟ เติบโต เตารีด แต่งกาย แต่งงาน แต่งตั้ง แต่งตัว ถ้วยชาม ถังขยะ ถั่วเขียว ถั่วงอก ถั่วฝักยาว ถุงเท้า ไถนา ทอดมัน ทอดผ้าป่า ทักทาย ทานตะวัน ทำงาน สวัสดีค่ะคุณครู